ไม่คะพี่ตี พี่แอนถามสุขภาพ
ค่ะ
คือไปยังไงคะตอนนี้
อ๋อไม่ตอนแรกคิดว่าตัวเองเป็นโควิดแต่ปรากฏว่าก็ไม่เป็นนะไปตรวจสายพันธุ์ เอ สายพันธุ์ บี ก็ไม่เป็นแต่ว่าเป็นอะไรไม่รู้ว่าคือไอไอหนักมากไอมาเป็นเดือนแล้วค่ะก็เลยเวลาพูดพูดเนี่ยเดี๋ยวลมมันเข้าเองก็ต้องวิ่งไปไอแค่นั้นเองก็อาจจะมีหลุดๆออกมาบ้างแค่นั้นก็เลยบอกไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นล่าสุดมันก็ไปไปหาหมอไป check up อะไร
ใช่ก็ไปพ่นไปทำทุกอย่างเพื่อให้แบบให้หายเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เสียงมันก็ยังแต่ก็ดีขึ้นแล้วนะคะแต่เสียงยังเปลี่ยนไม่ยังยังไม่หายดีเท่าไหร่
อันนี้เป็นแค่อาการแค่ตรงนี้ไม่มีอาการอื่น
อย่างอื่นไม่มีอะไรค่ะแค่ไอค่ะไอไอร้อยวัน
เออ
ค่ะ ไอร้อยวัน
ไอได้
อ่ะเป็นไงพี่แอนกับเรื่องนี้ในที่สุด
หนึ่ง
ก็ถึงวันนี้สักที
หนึ่งในร้อยใช่ค่ะคือเมื่อกี้มีเรื่องอยากจะพูดเยอะแต่ก็ไม่อยากไม่อยากไม่อยากรบกวนเวลาของนักแสดงคนอื่นอยากให้ทุกคนฟังนักแสดงพูดมากกว่าคือคือแอนอะ
อ่ะ
สิ่งแรกที่แอนอยากเห็นคืออยากเห็นต่อกับย่า มาเจอกันเพราะว่าย่าแล้วก็ได้ลองกับนักแสดงอิสระ เอ่อที่ที่เขาทำงานข้างนอกอย่างต่ออะไรเงี้ยมันเป็นเคมีใหม่ๆที่เรารู้สึกว่า อย่างน้อยก็เป็นกำไรคนดูเนาะที่ได้ได้เห็นแล้วก็ พอได้มาทำงานด้วยกันนะแอนก็ชื่นชมจอต่อจริงๆว่าเขาแบบเขาตั้งใจมากแล้วเป็นนักแสดงที่ทำการบ้านเยอะมากรวมทั้งย่าด้วยย่าเรารู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะพอเขามาเจอกัน มันเกิดเคมีอย่างนั้นจริงๆแอนเลยอยากให้ทุกคนดูหนึ่งในร้อยไปทุกๆตอนจะเห็นการขยับความรู้สึกของทั้งสองคนเนี้ยแล้วก็หนึ่งในร้อยมันต้องการนักแสดงที่มีคาริสม่ามีเคมีส่วนตัวที่ต้องสร้างสรรค์เองโดยที่ตัวหนังสือในในบทไม่ได้บอกนั้นนักแสดงทุกคนไม่ว่าจะเป็นหลิงหลิงเป็นเป็นมีนเป็นใครเป็นกิ๊กเนี่ยทุกคนได้นำพาสิ่งเหล่านั้นน่ะส่งเสริมเรื่องให้แอนด้วยมันก็เลยกลายเป็นเป็นเรื่องที่น่ามองไปหมดสำหรับเรื่องนี้เลยเลยอยากให้ทุกคนดูค่ะ
มันได้ภาพตรงตามที่เราต้องการเลยไหมคะอย่างยากกับต่อ
มันเกินค่ะ พูดตรงๆว่ามันเกินจากที่แอน คาดคิดมันสวยงามเกินกว่าที่แอนคาดคิดในในความเป็นผู้จัดเราแอนไม่เคยทำพีเรียดไม่เคยทำละครวินเทจแบบนี้มาก่อนเอาจริงๆแอนนึกไม่ออกเลยว่าแอนจะแตะได้เลเวลไหนอะไรเงี้ยแต่พอมันออกมาแอนเพิ่งรู้ว่า ทีมงานแอนน่ะมีความเป็นศิลปินสูงมากไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเสื้อผ้านักแสดงทีม art ดี พี อะไรเงี้ยทุกคนมีความจับจ้องแล้วอยากปล่อยของอ่ะพอบอกเป็นวินเทจปุ๊บมีความคันไม้คันมือ
ซึ่งมันเป็นวินเทจที่ดูแบบดูทันสมัย
อ่าดูมันจะดูเป็นป๊อปป๊อปขึ้นค่ะ
ยังดูแบบ ค่ะ
อย่างที่บอกถ้าแอนแอนอาจจะถ้าตรงยุคเป๊ะอ่ะแอนกลัวว่ามันจะดูขรึมไปหน่อยเพราะยุคนั้นมันเป็นจังหวะของช่วงช่วงนั้นพอดีอะไรเงี้ยเราก็เลยเออขอป๊อปขึ้นมานิดแล้วเราก็บอกเจตนากับคนดูไปเลยนะว่าเฉดที่เราอยากจะพาไปอ่ะคือเฉดนี้เขาจะได้ไม่ตกใจว่าเดี๋ยวคาดหวังว่าทุกอย่างต้องแบบ
อ่าใช่
slow ช้าๆพูดช้าๆเดินช้าๆอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะเราอยากให้มันเป็นการเคลื่อนไหวปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พีเรีย
เป็นเป็นละครที่อุปสรรคเยอะเหมือนกันแต่พอมันทำออกมาแล้วก็
จริงๆอุปสรรคในเรื่องของความร้อนในเรื่องของทางเป็นสภาพแวดล้อมภายนอกมากกว่าแต่เรื่องเนี้ย สิ่งที่ไม่มีอุปสรรคเลยคือนักแสดง แอนโชคดีมาก แอนเป็นคนเชื่อเชื่อ destiny นะ เชื่อแบบเชื่อเชื่อพรหมลิขิตอะไรบางอย่างว่า พอบางอย่างมันเจอมันเจอคนที่เป็นเคมีเดียวกัน แล้วมันมาขยำรวมกันนะกลายเป็นว่าเขาอยู่กันได้แล้วเขาสร้างความสุขให้กับกองอะแอนเลยไม่มีปัญหาความขัดแย้งหรือแบบดราม่าอะไรใดๆในกองสำหรับนักแสดงเลยทุกคนรักกันดีค่ะโชคดีไป
รอบนี้เรียกเรียกใครเข้าห้องดำไหมคะพี่แอน
ไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าบทมันไม่ได้มีอะไรต้องต้องตีความซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออย่างตอนนั้นที่เป็นโอ้กับย่าเนี่ย เรื่องว่าเข้าไปคุยกันเพราะว่าด้วยความที่เรื่องมันมันผ่านช่วงวัยหลายช่วง เราก็เลยจะต้องถามเขาว่าเขาอึดอัดอะไรไหมเขาติดขัดอะไรหรือเปล่า การที่เข้ามาคุยอ่ะมันเป็นการแลกเปลี่ยน ความคิดของนักแสดงเขาอาจจะรู้สึกว่าหนูไม่ได้อยากเล่นเวนี้หนูอึดอัดอะไรเงี้ยเราก็จะได้เปลี่ยนอะไรอย่างนั้นมากกว่า แต่พอหนึ่งในร้อยอ่ะพี่แอลเขาควบคุมอย่างแบบอย่างดีมากอ่ะไม่มีใครแบบสงสัยอะไรมันก็เลยผ่านไปได้อะไรเงี้ย
พี่แอนก่อน
โทษค่ะ
สาร
ซึ่งซึ่งห้องดำอะมันมีอยู่จริงแต่ว่าเราไม่ได้แบบเป็นการแบบว่า
ปิดรอบนี้ไม่ได้เปิดใช้
ไม่ได้ใช้มันไม่เรื่องทำแบบมันห้องประชุมธรรมดาเนี่ยค่ะเราก็เรียกมาถามเหมือนแอนเวลาแอนเล่นเกมรักทรยศเสร็จอะค่ะ
อ่า ค่ะ
ผู้กำกับก็จะเรียกเขาไปประชุม มันเหมือนเป็นการเช็คกันว่าโอเคไหมติดอะไรไหมมีอะไรที่ไม่อยากทำหรือมีอะไรที่ไม่เชื่อ เราก็จะพูดว่าอ๋อเรารู้สึกว่าเรากับอนันดารักกันตอนไหนนะทำไมเรารู้สึกยังไม่
ไม่
ยังไม่เชื่ออะไรเงี้ยเขาก็จะไปแก้ปัญหาให้เราไปเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องปกติสำหรับนักแสดงอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เวลาคนไปโบลอย่างเงี้ยเขียนมันก็จะเขียนไปในอีก
ไม่เชื่อ
way ว่าเราแบบไปทุบเขาหรือน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆในความจริงมันไม่ใช่แบบนั้น
น่ากลัวใดๆ อืม
น้องๆตอนที่มาแรกๆเกรงไหมคะแบบเพราะเราได้ยินกิตติศัพท์พี่แอนมาอะไรเงี้ยเกรงเกรง
คือต่อกับแอนอะจะพูดถึงเรื่องหนึ่งในร้อยเนาะต่อต่อกับแอนน่ะเจอกันงานบ้านพี่แป้งเจอกันตามสังคมข้างนอกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแอนกับเขาชินกันอยู่แล้วไม่เขาไม่มี
ใช่ใช่ใช่
question อะไรกับแอนอยู่แล้วเพราะว่าแอนว่าต่อเขาเป็นคนแมนแมนแล้วเขาก็จะรู้ว่าแอนแอนก็ว่าแอนตรงที่สุดแล้วอะมันก็มีอะไรซับซ้อนมันก็รู้จักกันดีแต่กับย่าไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเราอะสนิทกันแล้วก็รู้จักกันดีรวมทั้งนักแสดงทุกคนที่เห็นเนี่ยมีนก็เล่นละครซุปตาสองห้าห้าศูนย์กันมากิ๊กก็เป็นเพื่อนกันมา ยี่สิบสามสิบ ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลิงหลิงอาจจะเพิ่งมาเจอแต่ก็ค่อยๆจูนกันอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรก็ทุกคนทุกคนดีหมดเลย
อืมจริงๆมันกดดันสำหรับพี่แอนมาพอเป็นแอนทองประสมเป็นผู้จัด
ก็ด้วยแหละพอความเป็นเราเนาะคนเขาก็อาจจะแบบแอนในฐานะนักแสดงอ่ะแอนก็ตั้งใจทำงานรับงานแหละแอนก็เลือกของแอนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นในความเป็นผู้จัดน่ะคนก็อาจจะคิดว่าแอนก็ต้อง
เออเออเออ
set standard ไว้แบบ
อืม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 
ในเลเวลใกล้กันอะไรเงี้ยแต่แน่นอนแอนเป็นอย่างนั้นก็คือเราก็พยายามทำให้มันมันดีทั้งสองขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมแล้วยิ่งตอนนี้มันต้องทำงานกับพี่แอลอีก
ใช่ค่ะ
คนก็เลยคาดหวังว่ามันจะต้องออกมาเป็น perfect
ไปด้วยกัน
ใช่
perfectionist เรา
ใช่ค่ะคือแอนกับพี่แอลมันก็เป็นเหมือนนักผจญภัยที่เป็น partner กันที่เราต้องเจอเจอ โจทย์ที่เปลี่ยนไปในทุกช่วงเวลา มันก็จะมีทั้งที่หยิบถูก หยิบผิด พลาด ใช่ ไม่ใช่ เราก็เรียนรู้กันไป แต่ว่าแน่ๆ คือสิ่งที่เราสองคนทำ เรารักในงานเรา เราอยากทำให้มันดีที่สุดและอยากให้คนดูมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแอนกับพี่แอลก็จะเป็นคนที่แบบมองกันรู้เรื่อง
อืม
คือมันเหมือนมัน มัน มันทันมือกันแล้วอะ
แสดงว่าไม่ต้องคนละครึ่งทางคือพร้อมที่ไปทางเดียวกันเลย
ไปด้วยกัน
มองตารู้ใจ
ใช่ ใช่ ถ้าแอนหมดแรงปุ๊บ พี่แอลรับมือไปได้เลยค่ะสามารถ
อ่า
อ่า
lead คนเดียวได้เลยอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าพี่แอลไม่ไหวแล้วนะ แอนรับไปหน่อยอย่างเงี้ย ไปจัดการให้พี่ทีอะไรเงี้ย คือมันไม่ต้องมานั่งตีความอะไรกันเยอะแยะอืมค่ะ
อืม
สิ่งสิ่งที่พี่แอนอยากให้คนดูได้เห็นจากเรื่องเนี้ยค่ะความตั้งใจที่สุดเลยคืออะไร
อืม
แอนอยากให้คนดูมีความสุข จริงๆนะ ทำละครไม่มีอะไรเลยอะ อยากให้คนดูดูและมีความสุขกับการดูอะไรเงี้ย ที่ผ่านมาแอนก็ทำละครหลายเฉดมาก ปัญญาชนก้นครัว
อืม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 
สามีตีตา แอบรักออนไลน์ แอบรักคุณสามีแค้นอะไรเงี้ย แอนก็ทำของแอนไปขึ้นลงเป็นกราฟไปอะไรเงี้ย พอมาถึงเรื่องนี้เราบอกเฮ้ย วันนี้ mood อยากอยากได้ละคร feel good ก็เลยหยิบเรื่องนี้มา
อืม
แล้วคุณค่าของตัวละครของคุณพระคือดีงามมากเรารู้สึกเราอยากให้ทุกคนรู้จักผู้ชายคนนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม
เตรียม
คือมีหนึ่งในร้อยจริงๆ
ใน อ่า <laughs> พี่แอนในพี่แอนใน
เตรียมเตรียมจีบเรื่องต่อไปเลยไหมคะพี่ต่อ
ถ้ามีโอกาสถ้าเขายังไม่เข็ดแอน
โอ้ย
แอนแอนรักเขาอะไรก็ยอมรับว่ารักเขาอะไรเงี้ยว่าเขาคือเวลานักแสดงที่เขาใช้หัวใจทำงานเราจะรู้สึกชื่นชมอะแต่จริงๆทุกคนที่ที่ที่ทำกับแอนเป็นอย่างนั้นหมดนะคะ เพียงแต่วันนี้เราพูดถึงแค่คนนี้อะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้อยากให้เอาไปเปรียบเทียบหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแอนแอนรักเขาเพราะว่าแอนก็เพิ่งรู้จักเขาในการทำงานร่วมกันในแบบทุกวันที่เหลือคือเราเจอกันแต่ข้างนอก พอมาตรงนี้เรารู้สึกว่าเออเราเฮ้ยเราเจอเด็กที่นั่งอ่านบทตีความเดินมาถามอันนี้มันเป็นอะไรเสร็จแล้วขอเช็คสีเช็คเสียงเช็คว่าตัวเองทำได้ดีไหมเสื้อผ้าผมวันนี้ผมรู้สึกผมได้คือมันมี feedback นี้เราชื่นใจไงนึกออกไหมคะ
ตามหาแบบนี้มา
คือมีอยู่เรื่อยๆค่ะแต่เขาเป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นแบบนั้นเราก็
ค่ะ
คือที่เขาพร้อมจะไปกับเรา
เลยจะจะชื่นชม ใช่อะไรเงี้ยคือที่มันเซอร์ไพรส์เพราะไม่เคยทำงานก็เลยแบบอ๋อเออเขาเป็นแบบนี้
พอเจอแล้วประทับใจ
เออ
ใช่แอนแอนเลยชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย
จะมีโอกาส
พี่พี่แอนในฐานะที่เราเป็นผู้จัดเราได้ทดลองเฉดใหม่ๆอ่ะมันมันจะต้องมีภาวะความเสี่ยงหรือมีความกดดันตรงนี้พี่แอนจัดการกับตรงนั้นยังไงบ้างครับ
ก็ก็อย่างที่บอกค่ะบางทีเราเราเราคิดว่าสิ่งนี้เราทำเราคาดการณ์ก่อนแล้วด้วยนะว่าเรามี
อืมอืม
intention เรามีความตั้งใจอยากไปเวนี้ถ้าไปอย่างเงี้ยคนดูน่าจะรับได้นะน่าจะเข้าใจนะเราก็ต้องคิดในเวนี้ก่อน
อืมอืม
แต่พอมันทำออกมามันจะมีก้อนบางก้อนที่รับได้มากๆอีกบางจุดบางจุดเขาก็อาจจะรับไม่ได้ไม่เข้าใจ
อืมอืม อืม
ก็คือมันเป็นการ learning เรียนรู้ของแอนไปเรื่อยๆอ่ะถ้าไม่เข้าใจไม่เข้าใจเพราะอะไรเอาเพราะแบบนี้ถ้าคุยกันด้วยเหตุผลอ่ะแอนก็จับ
อืมอืม
จับ ความคิดเขามาแล้วเราก็จะได้เรียนรู้ว่าต่อไปเวลาเราทำชิ้นงานอะไรหรืออะไรเงี้ยเราจะได้ปรับแต่ถ้าอันไหนที่ดีอยู่แล้วเอออันนี้แสดงว่าการตัดสินใจของเราเฉียบคมแล้วอะไรอย่างเงี้ยแอนก็ได้แต่เอามาประเมินตัวเองไปเรื่อยๆเพราะว่าแอนไม่ได้ทำละครให้เราดูเองคนเดียว
ค่ะ
เราก็ต้องฟังความคิดเห็นคนที่เขาดูแบบ แต่เป็นความคิดเห็นที่
มีเหตุผล
ต้องมาแบบมีเหตุผลกันนะ อะไรอย่างเงี้ยว่ากันด้วยตามความรู้สึกด้วยอยู่ในเส้นของเหตุผลอะไรเงี้ยแอนก็จะจะเอามาใช้ประโยชน์ในการปรับตัวเองไป
ได้เห็นผู้จัดในซีนบ้างไหมคะในเรื่องนี้มีแจมไหมคะ
ไม่มีค่ะ ไม่ได้เล่นเองเลยค่ะ ไม่มีเวลาเลยค่ะค่ะ
อืมแสดงว่าพี่แอนก็ยอมรับทุกคอมเมนต์ที่แนะนำที่แบบว่าดูจริงแล้วก็แบบว่ามา
คือจะมีคอมเมนต์ที่เขาให้มุมมองที่เขาเขาชอบเพราะอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเค
อืมอืม
อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บวกเนาะเราก็เก็บไว้เราถือว่าโอเค อันนี้เราได้แล้ว แต่ถ้าคอมเมนต์เนี่ยไม่ชอบเลย ไม่ชอบเพราะแบบนี้ เหตุนี้เหตุนี้อ่ะเราเข้าใจแล้วเขาสงสัยอะไรเราเข้าใจ แต่ถ้าเป็นคอมเมนต์แบบลักษณะของการโจมตีความเกลียดชัง
อืม อ่าอ่า
หรือไม่ไม่ได้อยู่ในร่องของความคอมใช้คำว่าอะไรอะ
อ่าคือคือไม่ได้อยู่ในพื้นฐานเหตุผลว่าอะไรเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยแอนก็จะถือว่าเราเราไม่สามารถไปควบคุมตรงนั้นได้ เราก็ต้องละไว้
จริงๆพี่แอนท้อไหมเพราะทุกวันเราพยายามจะทำสิ่งใหม่ๆที่หลายคนคาดหวังแต่บางทีเขารู้สึกแบบว่าทำไมทำไมทำไมอย่างเงี้ย
ก็มันก็มีบ้างเพราะคนทำงานเราก็อ้าวเหรอ ไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ค่ะ แต่ว่าคนเรามันมี on on off off อยู่แล้วอะเราก็ต้องยอมรับว่าบางทีมันเหมือนเราโดนเราโดนผลักเราก็ต้องมีเซใช่ไหมแต่เดี๋ยวเราก็ต้องกลับมายืนให้ได้อะชีวิตมันต้องไปต่ออะนึกไหมคะเราไม่ใช่แบบจะกดตัวเองให้แบบให้รู้สึกแย่อะไรเงี้ยแอน
อืมอืม อืมอืม อ่ะหรือว่าเพราะเป็นพี่แอนเขาเลยคาดหวังว่ามันจะต้องเป็น masterpiece คำว่าแอนทองประสม
ต้องแบบ
แอนว่าเขาก็คงคาดหวังกับทุกคนนะคะแต่ของแอนอาจจะโดนโดนเล่นเล่นข่าวเยอะหน่อย
เล่นเยอะ เพื่อนเล่นเยอะไป
ขอโทษจริงๆ คือโดนโดนจับจ้องไม่แปลกเพราะเราทำงานมาแล้วแอนเป็นนักแสดงด้วย
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
แอนเข้าใจบริบทตรงนี้มากๆเข้าใจสุดๆค่ะ
อื ม
อย่างกับล่าสุดอะขออนุญาตถามเลยแล้วกันมันเป็นอะไรที่แบบคนวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะเลยกับบทในช่วงที่ผ่านมาของโลกหมุนรอบเธอ
ค่ะ อ๋อใช่ก็จริงๆโลกหมุนรอบเธอเนี่ยโดยความตั้งใจโจทย์แรกของของทางทีมเราเนี่ยก็คือว่าเราต้องการนำเสนอตัวละครที่เป็นสีเทา เป็นตัวละครที่เป็น coming of age คือมีการเติบโตและการเรียนรู้ในแต่ละช่วงวัย เช่นเราเป็นเด็กวันนี้เราคิดได้แค่นี้ พออีกช่วงวัยหนึ่งเราเติบโตเราเรียนรู้ไปอีกแบบหนึ่งการคิดในวันนั้นมันไม่ใช่แล้ว มันส่งผลลัพธ์อะไรกับเราในในตอนเราโตขึ้นอะไรเงี้ยมันเป็นตัวละครมันจะมีมีความหมุนเวียนเป็นมนุษย์ปกติ แต่พอออกมาบางทีตัวละครบางการตัดสินใจของตัวละครในบางจุดคนดูเขาอาจจะไม่ได้คิดว่าไม่ได้อยากให้ตัดสินใจแบบนี้เขาก็จะไม่ไม่ไม่ถูกใจเขา
อื ม
เราก็เข้าใจตรงนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะเราก็ถ้าเขาถามเปิดโอกาสให้เราอธิบายเราก็อธิบายไปว่าว่าเพราะเพราะอะไรเขาถึงทำแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม
จริงจริงจริงตอนที่มีการคุยกันว่าจะต้องมีอ่าฉากแบบนั้นหรือว่าเรื่องที่ต้องพาไปในทิศทางนั้นเนี่ยเราคาดการณ์ไหมคะว่ากระแสสังคมมันจะออกมามันจะต้องมีตีกลับมาแบบนี้อย่างรุนแรง
แอนคิดว่าเขาคงมีถามแต่เราก็ไม่ได้คิดถึงความรุนแรงว่าเป็นเบอร์ไหนอะไรเงี้ย
อ่ะ
แป๊บนึงให้แบงค์
พี่แอน
สงสาร จัดทำงานหนัก
เราก็อาจจะไม่ได้คิดว่าโอ้โหความรุนแรงเบอร์สิบเออ
ไม่เพราะ ตีความเขาตีความอืม
เรารู้อยู่แล้วว่าอาจจะต้องมีสงสัยแล้วก็อาจจะมี
อ่า
มีคำถามแน่นอนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเพราะว่าตั้งแต่วันแรกพี่แอนบอกไปแล้วว่าทุกตัวละครคือสีเทาแล้วมันคือชีวิตจริงของเขา
ใช่ค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าบางคนอาจจะแบบไม่อยากเห็นคนนี้ตัดสินใจแบบนี้อ่ะไม่อยากเห็นนางเอกของฉันทำแบบนี้
อืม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 
ค่ะ
อืม
เข้าใจสุดๆเลยเพราะว่าเราก็รู้ว่าเขาแบบเขารักของเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออเพราะอย่างหลายคนมองว่าไม่อยากให้พระเอกกับนางเอกสีเทาอยากให้เป็นสีขาวที่รู้สึกว่า
ค่ะ
ถูกเขาเรียก
เป็นละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกคันลองถูกทำ
ถูกคัดรองตรงนี้ตรงนี้พี่แอน ยังไงกับบริบทตรงนี้ที่ทุกคนยังคิดว่านางเอกพระเอกต้องเป็นแบบว่า
ต้องเป็นอย่างนั้นเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ถ้าเราจะทำละครในเรื่องต่อไปอะ
อืม
แอนก็ต้องหาละครที่เป็นทางเฉดเนี้ย
อืม
อ่า
ที่เป็นตัวละครไปในทางนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะก็จะชัดเจนไปเลยก็ก็ไม่ต้องนำเสนอแบบเทาแค่นั้นเองค่ะเพราะว่าอันนี้มันทำแล้ว
อืม เออ อ่า
มันไปแบบของมันแล้วให้มันไปในให้มันจนจบของมันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสิ่งที่พี่แอนอยากบอกกับคนดูมากที่สุดตอนนี้ที่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่า
อืม ยังมีความติ๊งใน
แล้วก็
ติ๊งติ๊งในสิ่งที่
อ่ะสุดท้ายสุดท้ายแล้วสุดท้าย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ที่ที่ยังสงสัยในทุกๆ
แล้วค่ะ
อี พี ที่เกิดขึ้นพี่แอนอยากจะแบบ
บอกอะไรกับคนดู
แฟนคนดูโลกหมุนรอบ
ต้นคอหน่อยไหมคะ
สุดท้ายแล้วหนูก็พันหนูก็พัน
เราต้องปล่อยพี่แอนไปแล้ว
คำถามสุดท้ายแล้วครับพี่แอนคำถามสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
กับคนที่ยังมี
เดี๋ยวนะเอาคำถามอีกที
โอเค
อยากจะบอกอะไรกับคนดูที่เขาจะแบบว่า
ยังมีคำถาม
เอ่อ เป็นคำถามว่าพี่อาจจะใช้คำว่าอาจจะผิดหวังกับตัวละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ที่ไม่ได้เป็นตามที่บริบทละครที่เขาเคยดูมา
อย่างที่บอกแอนเข้าใจและเคารพทุกความคิดเห็นนะคะที่เขามีเจตนาที่ดีในการจะ feedback แอนก็ ก็จะได้เรียนรู้แล้วก็จดจำว่าทิศทางแบบนี้เขาอาจจะไม่ค่อยปลื้มเราก็จะพยายามอ่ะเราในฐานะคนทำเราต้องการคนดูอยู่แล้วถ้าอันนี้อ่ะเราก็จะไว้ปรับตัวเองว่าต่อไปเรานำเสนอเราก็เลือกเวนี้อาจจะ
อืม อืม
safe กว่า
อืม
แต่ถ้าวันหนึ่งเราอยากจะทำละครที่เป็นมุมที่ไม่ safe ไม่ safe อีกเราก็ต้องทำการบ้านในอีกรูปแบบหนึ่งณเวลาตรงนั้นเดี๋ยวมันจะบอกเราเองว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม
เราต้องให้เกียรติหรือให้เครดิตกับเขาเรียกนะให้ให้ให้พื้นที่กับคนที่เขาชอบด้วยอ่ะอันนี้เราก็ขอบคุณที่
อ่า
หลายๆคนก็ยัง
เข้าใจ
ยังเข้าใจทิศทางอะไรเงี้ยแต่สำหรับคนที่มีคำถามอันเนี้ยแอนก็ได้แต่ว่า ค่อยๆย่อยสิ่งที่เขา feedback มาแล้วเราก็จดจำไว้แล้วก็อันไหนปรับได้เราปรับอันไหนที่เรารู้สึกเฮ้ยอันนี้เป็นกำลังใจไปต่อแอนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทีมงานทุกคนตั้งใจทำงานกัน
อืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักแสดงทุกคนใช้หัวใจเล่นอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเจมเจมเนี่ยถึงคือเจมอะแอนไม่รู้จะชมยังไงเหมือนเป็นน้องชายอะคือชมกันจนแบบ คือเราเราเรา เรารักกันเกินกว่านั้นน่ะนึกออกไหมคะเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานให้เราไม่ว่าจะเจอโจทย์อะไรอะไรใดๆอะไรเงี้ยเขาก็ทำให้เราเต็มที่รวมทั้งโบรวมทั้งไอซ์และคนอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าทุกคนแบบได้ได้ทำได้
อืมอืม
act ได้เล่นได้ทำการแสดงในแบบที่ที่ก็ท้าทายเขาในมุมของการเป็นนักแสดงนะคะรวมทั้งนัทมีเรียด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมแบบ มาร่วมเดินทางกับแอนแล้วก็นำเสนอสิ่งนี้ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหลือเหลืออีกสองตอน
อืม
เหลืออีกสองตอนใช่ก็เนี่ยแหละก็จะเป็นจุดที่ถ้าใครมีคำถามหรือมีความสงสัยบางอย่างมันก็จะถูกย่อยแล้วตอบอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าอะไรคืออะไรเพราะชีวิตบางทีมันก็เราทำสิ่งนี้ไปก็ไม่ได้หมายความว่าหนึ่งบวกหนึ่งเราจะหลุดเป็นหนึ่งบวกหนึ่งจะเป็นสองบางทีหนึ่งบวกหนึ่งทำไมเราไม่ได้สองทำไมเราได้หนึ่งชีวิตมันบางทีทำไมเราติดลบทั้งๆที่เราตั้งใจมันคือชีวิตนึกออกไหมคะแต่ถ้าบางคนแบบเฮ้ยบางทีเขาออกแรงนิดเดียวอะแต่ทำไมเขาได้ได้คะแนนถึงสิบนี่คือชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่โอเคมันอาจจะเลียวไปหน่อยในในบางมุมของคนที่เขาต้องการน้ำหล่อเลี้ยงทางจิตใจแอนเข้าใจได้ก็เดี๋ยวก็เป็นหน้าที่ของเราว่าต่อไปเราทำละครแล้วก็ต้องจับทิศหน่อยอะไรแต่อันเนี้ยแอนก็ถือว่าเป็นความตั้งใจนะคะแล้วแอนก็ยังภูมิใจในความตั้งใจของทีมงานทุกๆคนแล้วก็ยังขอบคุณที่ยังมีกลุ่มคนที่เขาดูเรื่องของแอนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณ
ค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่แอนถ่ายรูปกันนะคะ
ค่ะ
สามเรื่องใช่
เรื่อง อันนี้เป็นความแจ็คพอตก็เลยบอกไว้เฉยๆว่าจริงๆมันทำเสร็จมาสองสามปีสองปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมีหวานรักต้องห้ามอีกหนึ่งเรื่อง
ใช่อะไรเงี้ยค่ะมันเลยมาอยู่ใกล้กันจริงๆแล้วบางเรื่องจริงๆมีแผนจะออกก่อนหน้านี้แต่มีการขยับมันเลยมาอยู่ปึ้งรวมกันอยู่ตรงนี้ก็เลยจะเป็นล็อตละครแอนหลายเรื่องหน่อยช่วงนี้
แล้วหลังจากนี้ยังมี เหลือสต็อกไหมคะ
เราจะพัก
ไม่มีสต็อกแล้วค่ะหมดสต็อกแล้วค่ะ
ไม่มีแล้ว
จะจะพักไปยาวเหรอคะหลังจากนี้
จะเปิด
ค่ะ
มีจะเปิดเรื่องใหม่ไหมคะพี่แอน
จะเปิดเรื่องใหม่ไหมพี่แอน
ช่องยังไม่ได้อนุมัติอะไรค่ะ
พี่แอนขอฟังหน่อย